ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ จุดน้ำเปิดนะครับ พี ซี นะครับผม ราคา สี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับผม กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับ เทสมาลองกันได้เลยนะครับ ทำงานนะครับ ตัดต่อเล่นเกมนะครับ ตัดต่อ ไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงนะครับ เล่นเกมโหลดปิดได้นะครับผม สปายสปายนะครับ ทำเว็บทำงานตัดต่อนะครับ มีไว้ก็ โอเคนะครับ สำหรับราคานี้สนใจก็สอบถามได้ครับ พร้อมชุดน้ำเปิดนะครับ สามตอนพัดลมตัวนี้จะมีหกตัวนะครับผม เพื่อการระบายความเย็นที่รวดเร็วนะครับ เพื่อไล่ความร้อนออกจากหม้อน้ำนะครับ น้ำยาเป็นสีชมพูนะครับผม จะมีกรองอากาศ อ่า โทษทีครับ จะมีกรองสิ่งสกปรก ตรงนี้นะครับ เป็น โฟลว์สำหรับกรองสิ่งสกปรกนะครับ แล้วก็จะมีสำหรับตัวระบายอากาศนะครับ ปรับแรงดันนะครับตรงนี้นะ อ่า อันนี้จะเป็น ตัวเซ็นเซอร์สำหรับวัด ความร้อนของอุณหภูมินะครับ เป็นตัวเลขดิจิตอลตรงนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นโฟลว์ใบพัดนะครับ เพื่อ สามารถที่จะวัดแรงดันด้วยสายตานะครับ หมายถึงว่าความแรงดันของน้ำนะครับ ครับ ถ้าปั๊มแรงเนี่ย ตัวใบพัดตรงนี้ครับ ปกติจะมองเห็นเป็นใบพัดนะครับ จะหมุน จะหมุนช้าหมุนเร็วนะครับ ถ้าน้ำ ถ้าน้ำแรงก็จะหมุนเร็ว เนี่ยนะ ตอน ตอนเราใส่น้ำนะ เราจะเห็นนะครับทีแรก อันนี้ถ้ามองแบบ ปกตินะครับ ไม่ได้ อ่า ในคลิปรูปอาจจะไม่ชัดนะครับ จะหมุนเร็วนะครับ มองไม่เห็นเลย แรงดัน ปั๊มค่อนข้างแรงนะครับ ไม่ได้นะครับ อ่า อุณหภูมิด้านหลังนะครับ ตรง ตรงนี้นะ ด้านหลัง ตัวนี้ด้านบนนะครับ ที่ฝังอยู่ในเคสจะเป็นตัววัดอุณหภูมิของ ตัวเคสที่อยู่ในเคส ในเครื่องที่อยู่ในเคสนะ เป็น เป็นตัว วัดความร้อนของตัวเคสนั่นเองครับ แผ่นเคสนะครับ เคส จะมีอุณหภูมิประมาณนั้นฮะ อ่า ผมจะวางพัดลม ไว้ข้างในอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป่า อ่า ตัวบอร์ดด้านในให้เย็น ไว้ด้านใน ดูด้านนี้ ตัวนี้จะโค้งรับเพื่อ ใส่ ใส่พัดลมได้ ด้านบนจะเป็นตัวระบายความร้อน หม้ออีกตัวหนึ่งนะตัวนี้เป็นแรมสองฝั่งนะครับจะเป็นสังเกตว่ามีสองฝั่ง เป็นแรมแบบ Quad Channel นะครับคือ ทำงานร่วมกันสี่แผงนะครับพร้อมๆกันนะ อัพได้แปดสล็อตนะครับแรม ทำงานเหลือๆเลยนะครับถ้าถ้าแรมรองรับแบบ Quad Channel นะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ เวลาทำงานตัดต่อนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นการ์ดจอ Extreme Gaming นะครับตัวนี้หกกิกนะครับ ตัวนี้ เอส เอส ดี นี่มาเป็น เอส ดี เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับผม ห้าร้อยสิบสองกิกนะครับและมีฮาร์ดดิสก์ ไว้เก็บข้อมูลอีกสองเทราไบต์นะครับผม นี่ลงเกมเต็มพิกัดนะครับ เต็มเลยนะครับสองเทราไบต์แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์อีกลูกหนึ่งเป็น Black นะครับ สองจุดห้า Black นะครับเก็บข้อมูลอีกลูกหนึ่งครับ แถมให้นะครับตัวนี้แถมให้ ถ้าท่านสนใจมาซื้อตอนนี้นะครับผม ที่ไม่ใส่บล็อกการ์ดจอเพราะว่า ทำมาสวยนะครับ ตัวนี้ทำมาสวยเลยนะ พอดีสวยนะครับตัวจริงสวยนะตัวใหญ่นะครับ ตัว Extreme Gaming ตัวท็อปครับรุ่นนี้ ในรุ่นนะครับ ใจทักมาได้เลยนะครับ สี่หมื่นห้าร้อย บาท สำหรับชุดเฉดชุดนี้นะครับ Power ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็ม นะครับ Corsair อาร์ เอ็ม ห้าแปดห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้รันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ Corsair แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ประกันสิบปีนะครับตัวนี้ สำหรับ Power ใช้ของดีนะครับ นิ่งๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เวลาเราอัพการ์ดจอใหม่ครับไม่มีปัญหานะ สำหรับตัว ระบบน้ำครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะเพราะการ์ดจอทุกวันนี้ทำค่อนข้างสวยนะครับบอดี้ ชุดเอ่อ อาร์ จี บี ตัวท็อปๆนี่จะสวยมากนะ อ่าแล้วแต่ความชอบนะครับ อันนั้น น้ำเปลี่ยนง่ายนะครับตัวนี้มีวาล์วเปิดปิด เปลี่ยนสีง่ายมากเลยนะครับ ผมจะเอาไว้ แยกให้ห่างจาก ในส่วนของอุปกรณ์อื่นนะครับเวลาถ่ายนี้ก็จะได้ถ่ายง่าย ดูต่ำสุดนะครับ ถ่ายง่ายนะครับ ถ่ายไม่ยากนะครับอายุน้ำก็ ปกติอายุน้ำตัวนี้ จะมีข้างฉลากบอกว่าห้าปีนะครับ สามถึงห้าปี แต่เราคงใช้ไม่ถึงนะ ไม่ใช่ไม่มีอายุนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนี้ สีน้ำจะเปลี่ยนภายในสามเดือนนะ จากสีชมพูกลายเป็นสีดำอะไรก็มีนะ ผมเคยซื้อจากเว็บไซต์มาใช้นะ แต่นี่ไม่นะครับ ผมลองแล้วหลายสีเลย นี่ลองสีชมพูดูนะครับ สนใจทักกันมาได้ครับ ตัวนี้มี Wi-Fi Bluetooth ในตัวนะครับ เป็นบอร์ด ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ ตลาดนัดสวนจตุจักรสองมีนบุรี เคสนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ Thermaltake ขอ P สาม ที จี ตามทักกันมาได้นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ